เมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะคะ ซุปเต้าเจี้ยว ซุปมิโซะหรือว่าซุปเต้าหู้สาหร่ายนะคะทำง่ายมากนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วมากินซุปกันดีกว่านะคะ ช่วงนี้จะได้สุขภาพดีๆนะคะ วัตถุดิบมีแค่สี่อย่างเองนะคะ ง่ายมากนะคะทำซุปซุปซุปมิโซะนะคะ หรือว่าซุปสาหร่ายเต้าหู้ หรือใครจะเรียกซุปเต้าเจี้ยวก็ได้นะคะ ส่วนของสาหร่ายเนี่ยเราใช้แบบแผ่นที่ใช้ห่อซูชิเลยนะคะ แล้วก็เอามาตัดแบบนี้เลยนะคะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นท่อนๆแบบนี้ หรือว่าใครจะตัดแบบไหนก็เอาที่สะดวกได้เลยนะคะ ในส่วนของเต้าหู้นะคะ เราใช้เต้าหู้นิ่มนะคะ เราก็เอามาหั่นแบบนี้เลยหั่นเต๋านะคะ ตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ จะสังเกตว่าเต้าหู้นิ่มมากนะคะ แล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ตั้งให้เดือด แล้วก็ตามด้วยสาหร่ายนะคะ เอาสาหร่ายของเราใส่ลงไปก่อนเลย อันดับแรกนะคะ แล้วก็คนๆสักนิดนึงให้เขายุบตัวนะคะ พอเราได้หน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ตามด้วยเต้าหู้นะคะ เอาเต้าหู้ของเราใส่ลงไปได้เลย ต้องบอกว่าซุปนี้ทำง่ายมากใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ทำง่ายจริงๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยตามด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ วันนี้ใช้เต้าเจี้ยวขาวนะคะ มันจะเค็มน้อยหน่อยนะคะ ก็บดๆเม็ดที่มันใหญ่ๆให้มันเล็กลงสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวแค่นั้นนะคะ หรือเติมเกลือเพิ่มไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาสักนิดนึง พอเดือดนี่เราจะเติมเกลือลงไปหน่อยนึงนะคะ นี่แล้วก็สามารถที่จะ คนๆเสร็จแล้วก็สามารถชิมรสตามที่ชอบได้เลยนะคะ แล้วก็เติมต้นหอมซอยของเราลงไปแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ว่ามันง่ายมาก ใครๆก็ทำได้ แล้วก็อร่อย เป็นเมนูเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักใส่ชามแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ว่าควันฉุยแบบนี้น่ากินมาก กินกับข้าวต้มก็เข้ากันดีๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานมาก พร้อมเสิร์ฟจ้ะ